นอกจากณตอนนี้ในเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่เราต้องเฝ้าระวังกันแล้ว
ฝีดาษวานร
มาแล้วนะฮะตอนนี้
มาตามคำที่เรากังวลใจกันนะคะหลายคนก็มีความตื่นตระหนกนะคะในเรื่องของฝีดาษวานรเพราะว่าในประเทศไทยของเราณปัจจุบันเนี่ยพบผู้ติดเชื้อฝีดาษวานรแล้วสองรายด้วยกันนะคะอย่างไรก็ตามค่ะเราตื่นตระหนกได้เราตระหนักได้แต่อย่าตื่นตระหนกค่ะคุณผู้ชมคะล่าสุดนะคะเขามีการให้ข้อมูลว่าฝีดาษวานรเนี่ยมันไม่ได้ติดง่ายขนาดนั้นนะคะจะต้องมีการสัมผัสอย่างใกล้ชิดส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเป็นแล้วเนี่ยหายเองได้ด้วยนะคะก็รักษาตามอาการที่เราเป็นไปนะคะแล้วก็เน้นย้ำอีกครั้งว่าอย่าตื่นตระหนกค่ะ
อืมอืม อืมอืมครับ
ทางด้านของนายแพทย์สมศักดิ์อรรถศิลป์นะคะอธิบดีกรมการแพทย์ได้เปิดเผยนะคะว่าจากการที่กรมควบคุมโรคได้ลงพื้นที่สอบสวนผู้ป่วยโรคฝีดาษวานรซึ่งเป็นผู้ป่วยรายที่สองของประเทศไทยอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะพบว่าผู้ป่วยเนี่ยเป็นชายไทยอายุ สี่สิบเจ็ด ปีมีประวัติมีเพศสัมพันธ์กับชายต่างชาติโดยผู้ป่วยนะคะเริ่มมีอาการปวดเมื่อยตามตัวเนี่ยประมาณหนึ่งสัปดาห์ก่อนแล้วก็พบว่ามีตุ่มหนองขึ้นตามตัวนะคะแล้วก็ที่อวัยวะเพศค่ะผู้ป่วยนะคะได้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดแล้วก็การแพร่กระจายของเชื้อส่วนผู้สัมผัสร่วมกันเนี่ยสิบคนด้วยกันล่าสุดกรมควบคุมโรคนะคะได้มอบให้กับทีมสอบสวนโรคติดตามผู้สัมผัสอย่างใกล้ชิดแล้วนะคะสำหรับโรคฝีดาษวานรหรือว่าโรคฝีดาษลิงเนี่ยเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสกลุ่มเดียวกับโรคไข้ทรพิษค่ะแต่ว่ามีความรุนแรงน้อยกว่านะคะสถานการณ์โรคฝีดาษวานรทั่วโลกเนี่ยข้อมูลณวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะผู้ป่วยยืนยันทั่วโลกอยู่ที่ สองหมื่นแปดร้อยสี่สิบเก้า รายพบว่าผู้ป่วยยืนยันเพิ่มเนี่ยเป็น เจ็ดสิบสี่ ประเทศแล้วณตอนนี้นะคะโดยพื้นที่การแพร่ระบาดส่วนใหญ่จะพบอยู่ในแถบทวีปยุโรปประเทศที่มีผู้ป่วยสูง ห้า อันดับแรกได้แก่สหรัฐอเมริกาอยู่ที่ สี่พันหกร้อยสามสิบเก้า รายสเปนค่ะ สี่พันหนึ่ง รายเยอรมัน สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า รายสหราชอาณาจักร สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด รายแล้วก็ฝรั่งเศส เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด รายค่ะ
ครับส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเป็นชายเกือบทั้งหมดนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตแล้วห้ารายนะครับซึ่งอยู่ในแอฟริกาทั้งหมดครับขณะที่ผู้เสียชีวิตจากไข้ทรพิษพบว่ามากกว่าร้อยละหกสิบของผู้ป่วยอาจก็เห็นนะว่าณตอนนี้คืออัตราการเสียชีวิตเนี่ยก็คือยังน้อยมากอยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังหายได้เองนะฮะแพทย์หญิงนฤมลสวรรค์ปัญญาเลิศครับนายแพทย์ทรงคุณวุฒิกรมการแพทย์ก็เปิดเผยครับว่าการติดต่อของการแพร่กระจายของโรคเนี่ยพบว่าส่วนมากติดต่อจากการสัมผัสสารคัดหลั่งจากตุ่มหนองสะเก็ดแผลของผู้ป่วยครับถ้าอยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยในระยะประชิดเช่นกินข้าวหรืออยู่ห้องเดียวกันหรืออาศัยนอนด้วยกันเนี่ยการแพร่กระจายอาจติดต่อทางฝอยละอองได้นะครับไวรัสฝีดาษลิงเนี่ยมีเปลือกหุ้มธรรมชาติเป็นไวรัสที่ไม่แข็งแรงโดนสบู่ล้างก็ตายแล้วครับแต่เชื้อจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมนานหรือไม่ยังไม่มีข้อมูลเพียงพอนะครับจริงๆไวรัสตัวนี้เนี่ยไม่ติดต่อง่ายครับ แต่ก็ถือว่าไม่ยากหากใกล้ชิดกับผู้ป่วยยืนยันก็มีโอกาสแต่ถ้าล้างมือบ่อยๆป้องกันตัวเองสวมหน้ากากจะลดโอกาสในการสัมผัสผู้ติดเชื้อ ระยะฟักตัวของโรคนะครับขึ้นอยู่กับภูมิคุ้มกันของแต่ละคนโดยทั่วไปเนี่ยระยะฟักครับอยู่ที่ระหว่าง เจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด วัน แต่บางรายเนี่ยก็มีระยะฟักตัวที่นานกว่านั้นด้วยนะครับอ่ะมาดูอาการกันบ้าง อาการที่พบในผู้ป่วยฝีดาษวานรนะครับนอกจากจะมีไข้ปวดเมื่อยตามร่างกายต่อมน้ำเหลืองโตแล้วมีรายงานการศึกษาวารสารทางการแพทย์นะครับพบว่าผู้ป่วยเนี่ยเขาก็จะมีผื่นหรือแผลตามผิวหนังหรือเยื่อบุในอวัยวะต่างๆผื่นตุ่ม หรือแผลนั้นน่ะเกิดที่อวัยวะเพศนะครับถึง ห้าสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ทวารหนัก สี่สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ผู้ป่วย แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะมีอาการอื่นๆร่วมด้วยนะฮะเช่นไข้ต่อมน้ำเหลืองโตหรือปวดกล้ามเนื้อโดยอาการเหล่านี้ครับเกิดขึ้นมีผื่นนะฮะหรือหลังผื่นขึ้นก็ได้นะครับมีผู้ป่วยบางส่วนเนี่ยที่มีผื่นโดยไม่มีอาการร่วมอื่นๆเลยนะครับอาการผิดปกติอื่นที่พบคืออาการปวดทวารหนักเจ็บคอแผลในช่องปากและองคชาตบวมมีผู้ป่วยถึงหนึ่งในสามที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ร่วมด้วยนะครับอาการหายเองได้ภายในระยะเวลา สองถึงสี่ สัปดาห์การรักษา เน้นการรักษาแบบประคับประคองครับเป็นการรักษาตามอาการไม่ได้เป็นเรื่องของการมีไข้ก็ให้ทานยาลดไข้ส่วนยารักษาเฉพาะยังไม่มียารักษาเฉพาะนะครับมียาใช้รักษาผู้ป่วยไข้ทรพิษในต่างประเทศเนี่ยนำมาศึกษาวิจัยในการดูแลผู้ป่วยฝีดาษวานรที่อาการรุนแรงครับกรมการแพทย์ครับได้มีการร่วมมือกับอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญและสมาคมโรคผิวหนังสมาคมโรคติดเชื้อในเด็กและผู้ใหญ่ราชวิทยาลัยกรมควบคุมโรคกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์หารือครับถึงแนวทางการรักษาโรคฝีดาษลิงเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะนี้ครับก็ได้ข้อสรุปแล้วว่าอยู่ระหว่างการจัดทำข้อมูลเพื่อเสนอในที่ประชุมปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินหรือ อี โอ ซี ระดับกระทรวงเป็นการพิจารณาอนุมัติในวันจันทร์ที่หนึ่งก็คือวันนี้เองนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยฝีดาษวานรไม่ติดต่อง่ายต้องสัมผัสใกล้ชิดส่วนใหญ่หายเองได้นะครับ
อืม
รักษาตามอาการของโรคอย่าตื่นตระหนกครับ
เน้นย้ำกันนะคะ ระหว่างที่เรากำลังรอยารักษาโรคหรือว่ารอผลวิจัยอะไรต่างๆเนี่ยอย่างหนึ่งที่เราทำได้
อืมอืม ครับ
แล้วก็ควรที่จะทำตลอดไปนั่นก็คือการดูแลรักษาตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ
ถูกต้องครับ
อย่างที่คุณพิพัฒน์เน้นย้ำไปนะคะ ว่าการดูแลตัวเองคือการใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆอะไรแบบนี้เราทำกันตั้งแต่มีโควิด
อืม
สิบเก้า เข้ามาแล้ว
ครับผม
มันก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราจะทำต่อไปเพื่อที่จะป้องกันโรคอื่นๆรวมทั้งฝีดาษวานรด้วย
อืม ครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งคือฝีดาษวานรเนี่ย ตามไทม์ไลน์ของทั้งสองรายที่ผ่านมาในประเทศไทยนะครับประวัติก็คือมีในเรื่องของเพศสัมพันธ์ใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่ติดเชื้ออยู่เพราะเขาบอกว่าระยะฟักตัวครับคุณผู้ชมอยู่ที่
ค่ะ อืม
เจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด วันหรือบางรายเนี่ยมากกว่านั้นเพราะฉะนั้นในเกือบเกือบหนึ่งเดือนเนี่ยอาการยังไม่ออก
ค่ะ อืม
คืออาการตุ่มอะไรต่างๆเนี่ยยังไม่มีนะฮะแต่มีเชื้ออยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์การเปลี่ยนคู่นอนเป็นสิ่งที่อันตรายนะครับณตอนนี้มันเสี่ยงต่อการติดเชื้อด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
ป้องกันตนเองครับณตอนนี้ลดในเรื่องของการเปลี่ยนคู่นอนอย่างบ่อยๆเนี่ยคือลดไปก่อนนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็คือบางครั้งอย่างที่ผมบอกไปว่ายังดูไม่ได้คือเขามีข้อหนึ่งที่บอกว่าอ่ะก่อนจะมีเพศสัมพันธ์กับใคร ให้ดูสักนิดนึงว่ามีตุ่มหนองมีแผลที่อวัยวะเพศไหม
ค่ะ
แต่อย่างที่บอกครับว่าที่เขาติดมาเนี่ยเพราะมันไม่เห็น
ใช
และเชื้อมันยังไม่ฟักตัว
่ อืม
ป้องกันไว้นะครับในช่วงนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับ แต่ทางด้านของสาธารณสุขไทยนะเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจอย่างสองรายโดยเฉพาะรายที่สองเนี่ยที่เป็นคนไทยเลยเนี่ยนะครับเขาก็มีการเรียกว่าดูแลกักตัวกับผู้ที่ใกล้ชิดด้วยนะตอนนี้เอง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม รวมไปถึง สิบ คนที่เสี่ยงกับผู้ป่วยรายที่สองด้วยนะคะ
อืมอืมใช่ใช่ถูกต้องครับ